เอาเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซี ยู ซี ครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็ไม่ได้มาวอลหรือว่ามาเล่นดูนะครับแต่วันนี้เรามาจะซื้อเพชรมาให้ดูนะครับผมว่าวิธีการซื้อเพชรกันซื้อกันยังไงนะครับผมหลายคนถามมานะฮะ วันนี้ก็มีโบนัสนะผมซื้อเพชรจำนวนสามสิบห้าบาทได้ทั้งทองได้ทั้งน้ำม่วงฮะจำนวน เก้าแสนนะผมก็เป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะผมโอเคมาถึงหน้านี้แล้วก็เอ่อมันจะมีให้เลือกนะครับผมชำระทางบัตรเครดิตหรือว่าทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมแต่ผมชำระทางเครดิตเนาะแล้วก็ใส่รหัสผ่าน Google ของคุณไปเลยนะครับผมคือ Gmail ของเรานั่นเองนะฮะ คล้ายๆกันนะครับผมก็ใส่ไปเลยนะฮะรหัสของเรานะผมรหัส Gmail ของเราเนาะพอใส่เสร็จมันก็รอมันแป๊บนึงนะครับมันจะหมุนแบบนี้เนาะ รอนะครับผม หลายคนยังไม่รู้นะเพราะผมวันนี้ก็มาสอนกับคนที่ไม่รู้เนาะก็อ่านตรงนี้ให้ละเอียดเลยนะครับผมคุณต้องได้ คุณต้องการยืนยันรหัสผ่านสำหรับการซื้อบ่อยครั้งแค่ไหนนะครับผมทุกครั้งเลยนะครับผมเราต้อง กดคำว่าทุกครั้งไปเลยนะฮะโอเคชำระเงินสำเร็จนะครับผมก็หักมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราไปดูกันเลยว่ามันเพิ่มไหมเพิ่มเรียบร้อยแล้วครับผม ก็นี่นะครับผมคือเทคนิคดีๆนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม Subscriber ด้วย ไปละ